ใครไปซื้อที่ไหน
นะครับ
อืมนี่ค่ะสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาดู นกกระทาเลี้ยงมาตั้งนานแล้วเพิ่งออกไข่วันเนี้ย อากาศหนาว อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย เลี้ยงมาตั้งนานแล้วเพิ่งออกไข่อยู่ไหนเอ่ยหาไม่ได้ อ่าของนักเรียนเนี่ยออกไวมากแต่ของครูเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงดีเกินไป ไม่ยอมออกไข่ อยู่ไหนครับอยู่ข้างในนู่นอ่ะตัวสุดท้ายนู่นเห็นไหมฮะ เดี๋ยวซูมไปเดี๋ยวซูมไปครับนี่เห็นไหมเอ้ยอย่าจิกสิ อ่าออกไข่แล้วนะครับ โอ้นึกว่าเลี้ยง นึกว่าเลี้ยงไม่ดีฮะ เลี้ยงเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้ออกไข่แล้วครับประสบความสำเร็จแล้วโอ้โหภูมิใจ เออของเจ้าอื่นเขาออกมาเป็นเดือนสองเดือนได้เป็นร้อยสองร้อยฟองแล้ว อ่านะครับ อ่ายังไงเดี๋ยวฝากติดตาม ตอนต่อไปเนาะว่าจะมีพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง ตอนนี้ออกมาแล้ว ออกมาแล้วอยู่นี่แล้วอยู่ในมือแล้วฟองเล็กๆ มา พัฒนากันต่อไป <laughs> กว่าจะเลี้ยงให้ออกไข่ได้ ของเด็กออกไวมากเลยเด็กดูแลดีของครูนี่ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะครับผม